สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้องบัวบานนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
น้องฮักแพง น้องแม่แมม <laughs> แล้วก็พี่ซันนะคะ วันนี้อยู่กับเมนู
ส้มตำแบบบ้าน
ตำบักหุ่งแบบ
ตำ
ไทย
มาหุ้งลืมถ่ายคลิป
ไทยร้อยเอ็ดไทยโนนแพง
เอ้า ตำมาหุ้งใส่บักสังบอกเพื่อนเนี่ย
ตำบักหุ่งใส่บักสังใส่ปลาแดกตอน
ๆเออ
โคตรแซ่บ
ขอชิมก่อนนะ
อร่อยมากค่ะ โคตรละอร่อย
นี่
นี่ค่ะกล่องอยู่นี่ค่ะ
แซ่บครับ ปลาแดกนี่ยังแซ่บ
ปลาแดกแม่ไหน
หน่วงเขาเอาเส
นี่ มีตอนปลาแดกไปแต่ตอนบักหุ่ง วันนี้ไม่ได้ตำใส่พริกสดจะตำใส่พริกแห้งใช่ไหมมันก็เลยเผ็ดเผ็ดแบบ พอกับฮ้อนๆตำบักหุ่งกับเผ็ดเผ็ด อันนี้ก่อนออกไปซ้อมนะพี่ตอนนี้
ใช่
5 โมง
17:41
6 โมงออกไปซ้อมกินเสร็จก็สิออกไปนะคะ คลิปหนึ่งคลิปนี้ต้องพ่อพ่อแม่แม่ต้องเอ็นดูพี่บัวบานนะเพราะว่าพี่บัวบานถ่ายให้ เพื่อนมาเพื่อนบอกโบเก่ง ครับ พี่กินปลาแดก
แซ่บไปกินแล้วหลาย
เห็นไหม
มันก็แซ่บไอ้หลีนะ <laughs> ย่องเจ้าของ
พี่บัวบานกินไหม พี่บัวบานไม่กินนะคะเพื่อนบอก
พี่ว่าไม่กินปลาร้านะคะ
บอกอีหลีบอก
พี่บัวบานไม่กินปลาร้า
อืม
พี่บัวบานกินสเต็ก หรือเปล่า มันเบาๆ
แฮมเบอร์เกอร์
เป็นเบาๆ แม่แม่เป็นคนสีตอนตาแดง อร่อย
แอนอัดคลิปบ่ทันแล้ว
พอเติมไปแอปคลิปอยู่หลังบ้านนะคะ
หลังบ้านบ่มีคืนคุณเราไปยืนอยู่หน้าเดิน บางหันมีคืน
แม่ปกติเขากินผักอันนี้จังเลย
กินเลยกินใบมันกินยอดมัน
กินยอดมัน
เขากินไปแล้ว มันรสชาติจังไง
แซ่บเหรอ กับอันหอยอันนางรมมันแซ่บเนาะเข้ากันเลยเหรอ
หอยเชอรี่
หอยนางรม
คือหมักกะถิ่น
ที่เขาดองหอยนางรมอ่ะ
ต้องอะไรเข้าปากก่อน
กัดยอดมัน
อะไรเข้าปากก่อน
กัดได้ยอดมันแต่มันคงเข้ากัน
ตอนปลาแดก แซ่บแซ่บ เขาแรงเลยเด้อ บ่อ้วนดอก
ให้อยู่กับเซเว่น
เดี๋ยวพากันไปเต้นไงบ่อ้วนดอก
พี่ลูกพี่เก่งอีก10 กิโลถึงนะคะเพิ่นบอกให้มันมาหอด
ตอนปลาแดก มันก็บ่เผ็ดเด้ล่ะก็เซาเผ็ดแล้วแม่
มาพี่ไหน ขอบคุณนะคะพี่บัวบานคนสวย อย่าโฟกัสของข้างหลังนะคะเพราะท่านได้เก็บ
กินหยังก็แซ่บ
เบิ่งเอา
เข่าก็ฮ้อน แต่มันหุ้งกับเพชร
เราจะกินไปถ่ายไปนะคะ เพราะว่าไม่มีคนถือให้ เอ็นตอนปลาแดก
โอ้สวงว่ะ
ของกับห่อน
นุกเกอร์มาเด้อ มาฝีมือแม่ต่ำ แล้วว่ามันต้องถึงใจ
เผ็ด
<laughs> เผ็ดไปแล้วผู้หนึง
พอแล้วครับเผ็ดมาก ไม่ไหว
อันนี้เขากระพากันอัน ไลฟ์สด TikTok เล่นนะคะเมื่อกี้
มาสิ
โอ้ย แม่ต้น
เอาแม่ถมมาอยู่ใส่อันนี้
พอดกับถมตอนปลาแดก
บ่แม่นบ่เห็นเอามาสีก็ได้บ่ สีเสียบ ว่าแม่หลายคนเพิ่งอาจจะบ่เคยกิน ตำใส่บักสัง
บอก ปกติใส่บักกอก
บักกอกเขาก็ใส่บักสังก็ใส่
เพราะว่าแม่เคยกินไหมคะ
ปกติมันใส่บักนาวบักเขือเทศ
ใส่บักสัง
อันนี้เป็นตำมาล้างไม่ไงเฮาพาเห็ดกินแล้วเห็ดแซ่บๆก้อยบักฮุงเออก้อยบักฮุงก้อยหน่อยๆอ่ะ
ตำแต่หน่อยๆ อันนี้คือก้อยใช่ไหมไม่ใช่ตำใช่ไหม
อันนี้ก็ตำแต่เขาเรียกว่าตำใส่บักสังมันไม่ได้ก้อยถ้ามันก้อยมันจะนิดเดียว
หนูต้องเอาบักพริกออกเพราะว่าหนูมันเผ็ดเข้าไป
เจียว
คำสุดท้าย บ่ไหวแล้ว วิธีกินที่ถูกต้องคือ ปั้นข้าวเหนียว จำปลาแดก
ก็คุย
เผ็ดมาก
<laughs> มันเข้ากันนะ มันก็แซ่บตัวลูกเอ้ย กินแบบบ้านเขาเนี่ย เอ้ยเบิ่งเด้อ อืม
นักรีวิว กินแล้ว
เจ้าของให้แม่เลยนะ ไม่หันหน่อยนึงอย่าเอาหลายเด้อพอแล้ว
เผ็ดอ่ะโอ้ อ้า
อิ่มแล้วบัดเนี่ย
เขาห่อนจะไม่ได้อัน สยายออก โอ้ยหนูจะเลย มาพี่ ขอบคุณค่ะแอดมินสั้น
เหลือกันอยู่สองคนนะคะ เหลือกันอยู่สองคนแล้ว
พี่บัวบานทำไมทำหน้าตาแบบนั้น
ยิ้มยิ้มแบบกรุบกริบ
เหลือกันกี่คนนะ
สองคน
สองคน
เบิร์ดละบ่ลูก
หนูชื่อซันตีนะคะเพราะว่าแม่แหม่มตั้งให้
อืม
เราต้องเป็น
พี่อันนี้ล่ะ
บัวบาน
ซันตรีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ น้องข้าวแพงชื่ออะไร
เดี๋ยวจะเอามาซื้อของ
สอเสือนะบอก เป็นบอก ฮะ
สอค่ะ
น้อง
บ่มโอ้ยบ่มี บ่ถ่ายแล้วบ่ได้เรื่องเลยอ้ายบ่ได้การเลย
เอาลูกซื้อน้องอ่ะผมจากใจน้องฮักแพงน้องบาร์บี้
เอ อมีอีกชื่อนึงไง
ชื่ออะไร
แนวขอดูเล็บใหม่แอดมินค่ะ ปาดพอจอกออย่างมาเล็บอันสวยกว่านักร้อง
เอา เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราต้องทำเล็บ
อันนี้ทำที่ไหนคะ
ทำอยู่อุบลค่ะ ร้านคุณแม่ทำให้
คุณแม่ก็อาจจะมาดูคลิปนี้เนาะ
เดี๋ยวจะแชร์ไปให้คุณแม่ดู
เดี๋ยวขอตัวเก็บผ้าเขากินเขากันเด้อค่ะพ่อพ่อแม่ บ่ไหวแล้วมันบ่แม่ บ๊ายบายค่ะ
แม่ก็ มึงเหงื่อออกเต็มเลย